สวัสดีครับ ผมเซลนัทจากเต็นท์รถศิริพรสาขากทมนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวรถคันนี้เลยนะครับ เป็นรถ Isuzu D-Max ตัว X Series นะครับ ZDVD คันนี้เครื่อง 2005 นะครับ ปี 2014 นะครับผม คันนี้ขายอยู่ที่ 479,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันภายในดูเลยนะครับผม คันนี้เป็นสีขาวนะครับ รถสภาพสวยๆเลย มี roll bar ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางรถใหม่ๆเลยนะครับผม สวยเลยครับ คันนี้มีกล้องหลังติดไว้ให้ด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีคำปรึกษาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะ อันนี้ภายในเป็นสีแดงดำนะครับผม สวยเลยครับ มีจอติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับผม ไมล์อยู่ที่ 90,000 เองลูกค้า คันนี้ถือว่า รถสวยๆ คุ้มๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เอาไปใช้งานนะครับผม ก็ออกรถกับทางเราได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานรับสดเกษตรค้าขายหรือรับเหมานะครับ ทางเรารับจัดไฟแนนซ์หมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์วิ่งไปทำสัญญาให้ถึงที่จัดส่งรถให้ถึงที่นะครับ ออกรถกับทางเราจบที่ 1,000 บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ยินดี ให้คำปรึกษานะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ ทางเราดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ ขอบคุณครับ